เป็นวงค่ะ กลุ่มสอง สาม สี่ดูก่อนค่ะยังไม่ต้องปฏิบัติขยายเป็นวงกว้างแขนตึงค่ะ เอามือเท้าเซลค่ะ เอามือเท้าเซล ขวาหันค่ะ อ้าวอ้าว นักเรียนรำวงมาตรฐานผู้รำจะต้องรำ เคลื่อนย้ายไปเป็นวง ผู้รำจะต้องรำเคลื่อนย้ายไปเป็นวงถามว่ารำไปวงแคบได้ไหม ไอ้หนูนั่งหลังธรรมชาติชื่ออะไรนะลูก สหรัฐรำไปวงแคบได้ไหม ได้ไหมลูก ได้หรอ สหรัฐต้องฟังครูก่อนนะ รำไปวงแคบได้ไหมสหรัฐไม่ได้ วงกว้างขึ้นได้ไหม ลักษณะวงที่เริ่มเท่าไหร่ก็ต้อง เท่านั้นยากไหม ไม่ยากหรอสบายมากเลยแต่ครูว่ารำวงมันยากที่สุดเลยนะครูเวลาจะจัดการแสดงที่เป็นรำวงนี่จะยากที่สุด แค่ควบคุมให้วงกว้างหรือแคบนี้ก็ต้องใช้เวลาแล้วนะคะทีนี้รำอย่างเดียวไหมผู้รำต้องมี มีอะไรอีกมีท่ารำโอ้ต้องควบคุมท่ารำแต่ตอนนี้วันนี้ยังไม่ไม่ดูท่ารำวันนี้ให้เอามือเท้าสะเอวแล้วก็เดินแบบนี้ เวลาเดินรำวงเขาจะเดินทวนเข็ม นาฬิกาโอ้โหจำได้ใช่ไหมนะ ทีนี้ครูจะให้ปลายทางตั้งวงแบบนี้แล้วก็ยืนเอามือเท้าสะเอวแบบนี้ ต้นทางในห้องส่งก็เช่นเดียวกันค่ะกลุ่มที่สามลุกขึ้นยืนค่ะแบบนี้ค่ะกลุ่มสามลุกขึ้นยืนก่อนกลุ่มสองยัง เอามือเท้าเซลค่ะ สามคู่ค่ะแบบนี้ขนาดวงแบบนี้ เอามือแขนตึงก่อนค่ะจัดวง อ่า กลุ่มสองลุกขึ้นยืนค่ะสามคู่ที่เหลือไปตรงโน้นค่ะ เอามือขยายแขนตึง ริมฝีปากเม้มเม้มไว้เม้มไว้วันยังไม่ร้องเพลงกลุ่มนี้ยืนค่ะสมุดยังไม่ใช้วาง เอามือเป็นจับวง เดี๋ยวเหยียบวางข้างสิคะ เอามือเท้าเซลขวาหันค่ะกลุ่มนี้ด้วย หกคนค่ะจับมือ ที่เหลือไปกลุ่มโน้นค่ะหกคนกลุ่มโน้นไป ขวาหาน้ำมือเท้าสะเอว ขวาหาน้ำมือเท้าสะเอว ลุกขึ้นยืนตรงนี้ค่ะ ขวาหาน้ำมือเท้าสะเอว จากนั้นหนูลองนับจังหวะแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนับพร้อมกันค่ะยังไม่ต้องเดินนับหนึ่งสองตบมือ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
พอค่ะ จังหวะไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร็วขึ้นถ้างั้นเธอจะก้าวเท้าทันเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแบบนี้นะเอามือเท้าเอว ให้นักเรียนดูแลตัวเองค่ะ การที่จะทำให้วงเนี่ยรักษาสภาพได้แบบนี้ให้ทุกคนดูแลใคร ดูแลตัวเองไม่ให้เดินไปชนคนข้างหน้า โดยรักษาระยะห่างไว้แบบนี้ ดูมองไปข้างหน้าทุกคนมองไปข้างหน้าค่ะ ทุกคนมองไปข้างหน้าแล้วดูว่าคนข้างหน้าห่างจากเราเท่าไหร่ขณะที่เราเดินจะต้องห่างเช่นนี้ตลอดไป นะหนูจ๋าสหรัฐวงหนูเบี้ยวหรือเปล่าพอเริ่มปุ๊บเบี้ยวแล้วว่าเออ อืมเท้าสะเอว เท้าสะเอว แล้วเวลาก้าวเท้า ให้ทำจังหวะที่ เข่าหนึ่งอยู่กับที่นะ ไม่กระแทกจะไม่มีเสียงเลยแต่ความรู้สึกที่มองมันเหมือนกับเราลงน้ำหนักเยอะแบบนี้ดูครู ดูครู ลักษณะนะคะแบบนี้ หนึ่งสอง สามไม่ต้องทำค่ะดูก่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดมีเสียงไหม กระแทกเท้าไหมแต่มองดูเหมือนมีน้ำหนักไหม มีแบบนี้นะ แล้วให้ทำอยู่กับที่ค่ะนับค่ะไป หนึ่งไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย
ห้า หก เจ็ด แปด
ไม่ได้ยินเลย
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
ไม่มีเก้านะหนึ่ง
สองสามสี่
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด นิ่ง เท้าไม่ได้เตะเท้าเหมือนเซิงนะลูกเท้าเราจะไม่เตะไปข้างหลัง สังเกตว่าหลายคนยังเตะเท้าไปข้างหลังแค่ย่ำเท้าอยู่กับที่แค่นั้นเองนะลูกนะทีนี้ ให้เคลื่อนไปเป็นวงเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากหมดจังหวะว่าวงไหนรักษาสภาพได้ขนาดของวงได้ดีที่สุดทุกคนดูใครครูบอกแล้วดูใคร ดูแลตัวเองอย่ามัวแต่ห่วงเพื่อนพอห่วงเพื่อนปุ๊บ ลืมดูตัวเองนะคะถ้าทุกคนดูแลตัวเองดีรับรองวงสวยแน่นอนเตรียม วงเบี้ยวไปเปล่าลูกกลุ่มนี้วงให้กลมก่อนหอมไปไหนอะลูก เตรียม ขวาหัน ขวาหัน พร้อมไหมกลุ่มไหนยังไม่พร้อมปลายทางทำกิจกรรมแบบนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องรอต้นทางหรือจะพร้อมก็ได้ พร้อมไหมไปค่ะ หนึ่งสองนับทุกคน หนึ่งไม่ได้ยินเลย ให้ลงจังหวะลูกห้าหกเก้าไปเลย เก้าแบบครูเนี่ย เดินเฉยๆเธอไม่ต้องทำจังหวะเข่ามากหนึ่งอ่ะสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ย่ำให้สวย ย่ำเท้าให้สวย หนึ่งไม่นับเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุด อยู่กับที่นะ กลุ่มที่หนึ่งใช้ได้ กลุ่มที่สองใช้ได้ กลุ่มที่สาม เข้าไปนิดนึงธรรมชาติออกมาโดมาตรงนี้เออได้ใช้ได้ กลุ่มสามใช้ได้เข้ามานิดนึงเบี้ยวไปนิดนึง นะคะดีค่ะดีค่ะ รู้ภาพรวมทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะทีนี้ เอามือเท้าเซล นั่งลง นั่งลง นั่งลงนักเรียนคะในเพลง รำวงก่อนที่จะมาเป็นรำวงมาตรฐานเพลงที่เขาจะใช้เนี่ย จะเป็นเพลงที่สนุกสนาน